ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มักม่วนมื้อนี้สิพามาเลี้ยงงัวค่ะ เห็นบ่งัว พามาเลี้ยงงัว พามาเลี้ยงงัวค่ะ มาชมบรรยากาศ ของนา มีแต่เขาค่ะ เขียวชอุ่มอยู่ นี่ก็เป็น หน้าเขียวค่ะ เขียวชอุ่ม ทุกปี เดือนนี้น้ำสิท่วมแล้วเด้อค่ะ ทุกปีก็สิเป็นขาวไปเบิดเป็น น้ำท่วม ปีนี้บ่ทันท่วมค่ะ ยังเขียว นี่ก็เป็นสาค่ะ สาน้ำบ่อปลา เอิ้นสาก็ได้สาปลาบ้านเฮาอะค่ะ ก็ เลี้ยงปลาไว้นะคะ น้ำก็เริ่มหลายแล้ว น้ำไหลเข้าหลายแล้วค่ะ ฝนตก ปลาก็จักสิเหลือหลายปานใดก็บ่รู้ มันก็ออกไปนำไร่นาน้ำแนวค่ะ มันบืนไปถ้าฝนตกมันก็บืนไปนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีดี ยามบ่ายๆ อากาศคือฝนสิตกนี่แหละค่ะ อากาศบ้านเฮาเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มาใส่เบ็ด ใส่เบ็ด นำท้องนายามบ่าย หาใส่เบ็ด อันนี้ก็เป็นสวนหญ้าเนาะค่ะ สวนหญ้าของแม่ หญ้าไว้ถ้าเลี้ยงงัวของแม่น่ะ เดี๋ยวไปใส่ก็เขียวหูเขียวตาหมด ยามฝนเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศดีสำหรับบ้านนอกเฮา ช่วงนี้ก็อากาศดี ปลูกพริก คุณค่ะ ปลูกพริกปลูกใส่กระถาง ปลูกพริกกำลังออกดอก ใส่กระถาง อันนี้ก็ต้นมะขามเทศ ขามเทศบ้านเฮา คาดว่า หน้านี่อาจจะได้กินหน่วยจักหน่วยสองหน่วยนะคะ หัวแตะปลูกเลย ห้าหกเดือนนะคะ เริ่ม เอามาลองปลูกเบิ่งซื่อๆสองต้นสามต้นนะคะ นี่ก็เป็นต้นหอมปลูกใส่บ่อยามฝนปลูกใส่นี่ไว้สักวันค่ะ บ่สั่นมันก็ตายค่ะ ปลูกลงดิน น้ำมันหึ่มมันตาย ต้องเอาขึ้นใส่บ่อไว้สักวัน อันนี้ก็ผักอีตูกำลังออกดอก เฮากะถา เอาในมันเนาะค่ะ เอาในไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไป ยังบ่ได้ซื้อ นี่ก็เอา ในของเจ้าของ มันแก่จักหน่อยเฮาก็หูด ไปตากแดดไว้นะคะ ตากแดดใส่ถุงไว้ นี่ก็เป็นผลผลิต อันนี้ก็เป็นกับผลผลิตส่วนหนึ่งค่ะ มะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งหน่วยใหญ่แล้ว นี่ก็ได้กินยามแล้ง คันน้ำบ่ท่วมก็สิดีเนาะค่ะ ปีนี้ ทุกอย่างก็สิมีพออยู่พอกิน ข้าวก็สิได้เกี่ยวค่ะ คันน้ำท่วมเบิดหวังเลย ลูกอีสาน ท่วมมาสองสามปีซ้อนแล้วค่ะ ปีนี้บ่ทันได้ว่าสิมีน้ำขึ้นมาปานใด มีแต่น้ำฝน ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ มือใหม่หัดเฮ็ดค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้นำแหน่ ซอยๆแหน่เด้อค่ะ